สวัสดีครับ พวกเราเป็นกลุ่มโครงงานจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์ครับกับผมมีชื่อว่านาย Kitsana บัวชาบาน
และกับผมนายธนัญชัยศิลาโคตรครับ
ครับวันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานที่มีโครงงานชื่อว่าการศึกษาและเปรียบเทียบผลกระทบของสีย้อมธรรมชาติของไทยและญี่ปุ่นต่อผ้าชนิดต่างๆในสารละลายกรดและด่างครับ
ครับและโดยมีที่มาและความสำคัญดังนี้นะครับ จากเดิมนะครับมนุษย์มีการสวมใส่เสื้อผ้าจากการปกป้องจากสภาวะอากาศ สภาพแวดล้อมความปลอดภัยความสะดวกสบาย สุขภาพเพื่อสะท้อนถึงสังคม ศาสนาวัฒนธรรมความเป็นมาของเครื่องแต่งกายมนุษย์นะครับ โดยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็มีหลากหลายผู้คนนะครับหลากหลายแบบมีความต้องการที่จะทำให้เสื้อผ้ามีลวดลายที่สวยงามเพื่อเพิ่มมูลค่าทางการตลาดนะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็มีอุตสาหกรรมการผลิตเสื้อผ้ามากมายนะครับ การเอ่อการมีอุตสาหกรรมในประเทศไทยมากมายเนี่ยทำให้เกิดมลพิษนะครับ ซึ่งมลพิษต่างๆเนี่ยอาจจะไปทำให้เกิด การที่เป็นผลต่อการเผาไหม้เชื้อเพลิงในชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งทำไมสีผ้าถึงจางและซีดนะครับ สี สีผ้าเนี่ยจางและซีดเพราะว่าเกิดจากการที่ฝนตกนะครับ ฝนตกและเป็นฝนกรดนะครับ ทำให้ผู้จัดทำโครงงานนะครับ ได้มาศึกษาเกี่ยวกับผลกรดที่มีผลต่อผ้าแล้วก็ เม็ดสีที่ย้อมผ้าแล้วก็มีผลต่อผลกรดนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเรานะครับก็มีสองข้อนะครับหนึ่งเลยคือเพื่อศึกษาและเปรียบเทียบ สีย้อมจากไม้ประดู่ของไทยและไม้คามจากประเทศญี่ปุ่นกับเส้นใยต่างๆนะครับสองเพื่อศึกษาเปลี่ยนสีย้อมของไทยและญี่ปุ่นในสารละลายกรดเบสนะครับเพื่อที่เราพบในชีวิตประจำวัน สมมติฐานนะครับ เมื่อสารละลายมีความเข้มข้นของกรดและด่างมากขึ้นทำให้เวลาในการแช่สารละลายมากขึ้นจะทำให้ผ้าเปลี่ยนไปมากขึ้น ของทั้งสองสีย้อมเลยนะครับขอบเขตการศึกษานะครับ การศึกษาสีย้อมเปลือกไม้ประดู่และใบคาม ในผ้าไหมและเส้นใยหลายชนิดเนี่ยนะครับ แต่ละประเทศและทดลองแช่ในสารละลายกรดเบสซึ่งมีการตรวจจับค่า color โดยการเขียนโค้ด แอล พี บี นะครับ ตัวแปรที่ศึกษานะครับมีอยู่สามข้อตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมนะครับตัวแปรต้นได้แก่พืชชนิดที่เป็นสีในการย้อมและวิธีการย้อมนะครับตัวแปรตามก็คือค่าที่เราใช้พิจารณานะครับ ตัวแปรควบคุมคือขั้นตอนการทดลองในการแช่ผ้าและวิธีการหาค่า color difference นะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับได้แก่ทำให้ทราบประสิทธิภาพของการย้อมผ้าธรรมชาติระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่น เพิ่มมูลค่าให้ผ้าย้อมสีธรรมชาตินำผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองไปใช้ในการศึกษาต่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการย้อมทางการตลาดด้วยเช่นกันนะครับโดยเส้นใยนะครับเส้นใยที่เราใช้ในการดูแล้วก็เปรียบเทียบ ผลการทดลองนะครับมีอยู่สองอันคือเส้นใยเซลลูโลสและเส้นใยโปรตีนนะครับ ขั้นตอนในการดำเนินงานนะครับ คือการเตรียมวัสดุและสารเคมีวิธีการย้อมผ้าขั้นตอนการทดลองแช่สารละลายและการวิเคราะห์ผลการทดลองนะครับโดยการเตรียมวัสดุและสารเคมีดังนี้ครับ
ครับในตอนเตรียมผ้านะครับอย่างแรกเราตัดผ้าเนี่ยผ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับให้มีขนาดสี่คูณสี่เซนติเมตรครับสองนะครับตัดผ้าใหม่ให้มีลักษณะต่างกันออกไปครับก็มีลาย mark แบบนี้ครับเป็นจุด mark แล้วก็หนึ่งที่ไม่ได้ mark ครับ ครับ ซึ่งผ้าจะใช้เรียกว่าผ้าพลาสติกไฟเบอร์เฟบิกนะครับต่อมาในการเตรียมวัสดุแล้วก็สารเคมีนะครับ เชิญครับ
ครับในการเตรียมวัสดุและสารเคมีเนี่ยเราจะเตรียมโดยเติมกรดซัลฟูริกเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมวลต่อปริมาตร ห้าจุดห้า มิลลิลิตรนะครับในขวดปริมาตรขนาด หนึ่ง ลิตร จากนั้นเติมน้ำจนขีดวัดปริมาตรจำนวน หนึ่ง ขวดนะครับเอาไว้ เปลี่ยนความเข้มข้นโดยการ rewrite ครับสองก็คือเติมสารละลายกรดซัลฟูริกเจือจางในข้อที่หนึ่งปริมาณ สิบมิลลิลิตร ในขวดปริมาตร หนึ่ง ลิตร จากนั้นนะครับเติมจนถึงขีดวัดปริมาตรจำนวน สาม ขวดนะครับ การเตรียมวัสดุและสารเคมีต่อมานะครับก็คือ ของตัวเบสนะครับเราจะใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์จำนวนสี่กรัมมาละลายในน้ำแล้วก็เติมน้ำจนได้ สองร้อยมิลลิลิตรนะครับจากนั้นเราเติมขวดวัดปริมาตรจน ของขวดปริมาตรหนึ่งลิตรนะครับจนมีขีดวัดปริมาตรจำนวนหนึ่งขวดนะครับต่อมาเราจะนำสารละลายจากข้อที่สามเนี่ยปริมาตรสิบมิลลิลิตรเนี่ยจากนั้นเติมลงไปในขวดปริมาตรขนาดหนึ่งลิตรจากนั้นเติมน้ำจนถึงขีดวัดปริมาตรจำนวนสามขวดนะครับทีนี้เราก็จะได้ กรดและเบสมาอย่างละสามค่า pH นะครับ
ครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการย้อมสีผ้าของเรานะครับ โดยแรกเป็นการย้อมสีเปลือกประดู่ครับเป็นสีจากไทยนะครับหนึ่งนะครับนำไปต้มในน้ำจนเดือดแล้วก็ใส่เปลือกประดู่ลงไปครับ โดยทำให้เปลือกประดู่เนี่ยมีขนาดเล็กก่อนนำไปต้มเพื่อสกัดสารสีครับ ใช้เวลา หกสิบ นาทีในการต้มนะครับ ต่อมาครับรอเนี่ยปิดไฟแล้วก็รออุณหภูมิเนี่ยลดลงเหลือประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หลังจากนั้นนำผ้าไหมและผ้าหลายเส้นใยเนี่ยลงไปแช่ในน้ำลงไปแช่เป็นเวลา หกสิบ นาทีครับสามครับนำผ้าที่ได้จากการแช่เนี่ยมาล้างน้ำเปล่าแล้วก็นำไปตากที่ร่มนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการย้อมของใบครามครับคือจากทางของญี่ปุ่นนะครับหนึ่งนะครับนำใบครามเนี่ยไปตากแห้งและทำการหมักโดยมีการเติมน้ำและกวนสองครับบดใบครามในน้ำ สองร้อยมิลลิลิตรยี่สิบมิลลิลิตรนะครับและโซเดียมไฮดรอกไซด์ในโกร่งบดยาครับสามครับนำไปใส่ในบีเกอร์หลังจากนั้นก็เติมน้ำร้อน สองร้อย มิลลิลิตรและเติมโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์หนึ่งจุดศูนย์กรัมครับและสี่ครับเมื่ออุณหภูมิของสารเนี่ยละลายเนี่ยสีย้อมลดลงเหลือ ห้าสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยนำผ้าที่ชุบน้ำลงไปแช่ในสารละลายเป็นเวลา สองถึงสาม นาที แล้วนำออกมาล้างน้ำเปล่าและตากที่ร่มครับ ครับต่อมาจะเป็นในการทดลองขั้นที่หนึ่งนะครับอย่างแรกเนี่ยเรานำสารละลายที่มีค่า pH หนึ่งใส่ในบีเกอร์ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรจำนวนสามบีเกอร์ครับสำหรับใส่ผ้าสามชนิดสามแบบให้แตกต่างกันนะครับสองครับนำผ้าลงในแต่ละบีเกอร์เนี่ยต่อผ้าไหมหนึ่งผืนนะครับหนึ่งผืนหนึ่งชิ้นที่เราตัดมาใช้เวลา สามสิบ นาทีครับและสามครับทำการทดลองเนี่ยในตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองซ้ำสามครั้งครับโดยการเปลี่ยนค่า pH เนี่ยเป็นหนึ่ง สาม เจ็ด สิบเอ็ด แล้วก็สิบสามครับและสี่ครับทำการทดลองเนี่ยในขั้นตอนหนึ่งถึงสามครั้งซ้ำโดยเปลี่ยนสีชนิดของสีผ้าครับและห้าครับหลังจากทำการแช่ครบเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ยนำผ้าออกมาล้างและนำไปตากที่ร่มครับ นี่ครับต่อไปจะเป็นการทดลองขั้นที่สองของเรานะครับก็คือหนึ่งเนี่ยนำสารละลายที่มีค่า pH สาม เจ็ด สิบเอ็ด ใส่ในบีเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรโดยหนึ่งค่า pH จำนวนสามบีเกอร์ครับสองครับนำผ้าไหมลงไปแช่ในสารละลายแต่ละบีเกอร์หนึ่งบีเกอร์ครับต่อผ้าไหมหนึ่งผืนและทำการแช่เป็นเวลา สิบห้า นาทีสามครับทำการทดลองในขั้นตอนที่หนึ่งถึงสองซ้ำครับโดยเปลี่ยนเวลาที่แช่เป็นเวลา สิบห้า นาที หกสิบ นาทีตามลำดับครับจากเดิม สิบห้าครับรวมคือ สิบห้า สิบห้า แล้วก็ หกสิบ นาทีครับสี่ครับทำการทดลองขั้นที่หนึ่งถึงสามซ้ำสามครั้งครับโดยเปลี่ยนสีชนิดของผ้าครับห้าหลังจากทำการแช่ครบตามเวลากำหนดนำมาล้างน้ำเปล่าแล้วก็ไปตากที่ร่มครับต่อมาในการทดลองของเรานะครับจะมีการจัดตำแหน่งของการถ่ายภาพรูปภาพในการนำไปเข้าโปรแกรมการคำนวณหาค่าสีโดยใช้สูตร แล้วก็จะมีสูตร color difference ครับคือหาความต่างของสีก่อนก่อนแช่สารละลายแล้วก็หลังแช่สารละลายครับสูตรก็ดังสมการข้างต้นนี้ครับ มาผลการทดลองเนี่ยครับก็จะเห็นว่าผ้าเนี่ยมีการย้อมติดสีได้ดีนะครับในสีที่เป็นประเภทของโปรตีนครับต่อไปเนี่ยอันนี้ก็คือของใบคามของญี่ปุ่นครับก็สามารถย้อมติดสีดีในในประเภทโปรตีนเช่นกันครับ นี่คือกราฟที่ได้จากผลการทดลองนะครับ จะมีลักษณะดังนี้ครับ ในการสรุปผลการทดลองของเรานะครับ ซึ่งเราจะสรุปเป็นสองส่วนก็คือส่วนไอ้สีที่เหมือนกันแล้วก็สีที่ต่างกันของ ผ้าย้อมสองชนิดนี้นะครับ สิ่งที่เหมือนกันนะครับก็คือสามารถย้อมติดสีได้ดีบนผ้าที่มีเส้นใยโปรตีนและเส้นใยเซลลูโลสจากธรรมชาติครับสองนะครับเมื่อเรานำไปแช่ในสารละลายกรดเนี่ย ผ้าเนี่ยจะมีสีที่จางลงเหมือนกันครับและในสารละลายเบสเนี่ยจะมีสีที่เข้มขึ้นเหมือนกันครับและสามครับสีย้อมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในช่วงของด่างนะครับในช่วงของเบสครับมีการเปลี่ยนสีมากที่สุด และห้าครับสิ่งที่แตกต่างคือสีย้อมของญี่ปุ่นเนี่ยมีความคงทนของสีมากกว่าสีย้อมของไทยครับซึ่งสิ่งนี้ก็น่าจะมาจากกระบวนการย้อมแล้วก็ชนิดของสีย้อมเขาครับ ต่อมาข้อเสนอแนะของงานเรานะครับ ก็คือควรมีการตรวจสอบคุณสมบัติของสี โดยใช้อุปกรณ์ที่มีความจำเพาะเพื่อใช้ในการอธิบายครับ แล้วก็สองครับควรมีความการควบคุมปัจจัยภายนอกในการทดลองเช่นอุณหภูมิภายในห้องของทั้งสองสถานที่มันเหมือนกันครับ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ